สวัสดีครับ ชาว MindVista ยินดีต้อนรับเข้าสู่การโปรแกรมจิต สามร้อยหกสิบห้า วัน ฝึกจิตใต้สำนึกวันที่ ยี่สิบเอ็ด สู่ความไพศาลแห่งจักรวาลในตัวคุณ ในวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ของการเดินทางร่วมกัน ในขณะนี้ผมขอให้คุณหาพื้นที่สงบและสบายสำหรับตัวเองในตอนนี้ อาจจะเป็นการนั่งบนเก้าอี้ โดยให้หลังตรง แล้ววางเท้าราบกับพื้น หรือนอนหงายในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด เมื่อคุณพร้อมแล้ว ขอให้ค่อยๆ หลับตาลงอย่างนุ่มนวล เราจะเริ่มต้นด้วยการหายใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่านจมูก รู้สึกถึงอากาศที่บริสุทธิ์ไหลผ่านเข้าสู่ร่างกาย เติมเต็มปอดของคุณจนสุด จากนั้นค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปากอย่างช้าๆ ปล่อยความกังวลและความเหนื่อยล้าให้ไหลออกไปพร้อมกับลมหายใจ หายใจเข้า รับเอาความสงบและความสดชื่นเข้ามา และหายใจออก ปลดปล่อยความวุ่นวายใจออกไป ทำแบบนี้อีก สองถึงสาม ครั้งตามจังหวะของคุณเอง ให้ร่างกายและจิตใจได้ปรับตัวเข้าสู่ความสงบนิ่งณวินาทีนี้ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องคาดหวังสิ่งใด เพียงแค่รับรู้และอยู่กับการหายใจของคุณเท่านั้น
ตอนนี้ผมอยากให้คุณค่อยๆย้ายความรู้สึกตัวไปที่ร่างกายของคุณ เริ่มต้นจากการรับรู้ที่ปลายเท้า สัมผัสถึงน้ำหนักที่กดลงบนพื้นหรือที่นอน ค่อยๆ ปล่อยให้ความผ่อนคลาย แผ่ซ่านจากปลายนิ้วเท้า ขึ้นมาที่ฝ่าเท้า ข้อเท้าและน่องทั้งสองข้าง รู้สึกถึงกล้ามเนื้อที่ค่อยๆ คลายตัวลง ความรู้สึกผ่อนคลายนี้กำลังเดินทางขึ้นมาอย่างช้าๆ ผ่านหัวเข่า ต้นขา สะโพก ปล่อยให้ความหนักและความตึงใดๆที่สะสมอยู่บริเวณนั้น สลายหายไป สัมผัสถึงความเบาสบายที่เข้ามาแทนที่ จากนั้นให้ความรู้สึกผ่อนคลายนี้ เคลื่อนที่ขึ้นมาที่บริเวณลำตัว สู่แผ่นหลัง หน้าท้องและหน้าอก สังเกตการขยับขึ้นลงอย่างสม่ำเสมอตามจังหวะการหายใจของคุณ ปล่อยให้ทุกส่วนในลำตัวของคุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ความผ่อนคลายเคลื่อนตัวต่อไปยังแขนทั้งสองข้าง ไหล่ บ่า และต้นคอ บริเวณที่เรามักจะแบกรับภาระต่างๆไว้โดยไม่รู้ตัว วันนี้ขอให้คุณอนุญาตให้ตัวเองได้วางภาระเหล่านั้นลง ปล่อยให้มันไหลออกไปจากร่างกาย ให้กล้ามเนื้อถูกมัด บริเวณบ่าและลำคอ ได้คลายตัวลงอย่างสมบูรณ์ สุดท้าย ความรู้สึกผ่อนคลายอันแสนสบายนี้ ได้เดินทางขึ้นมาสู่ใบหน้า ปล่อยให้กล้ามเนื้อรอบดวงตาผ่อนคลาย ขากรรไกรคลายจากอาการขบเกร็ง หน้าผากเรียบเนียนไร้ริ้วรอยแห่งความกังวล รู้สึกถึงความสงบที่แผ่ปกคลุม ทั่วทั้งศีรษะ ตอนนี้ ผมอยากให้คุณค่อยๆย้ายความรู้สึกตัวไปที่ร่างกายของคุณ เริ่มต้นจากการรับรู้ที่ปลายเท้า สัมผัสถึงน้ำหนักที่กดลงบนพื้นหรือที่นอน ค่อยๆ ปล่อยให้ความผ่อนคลาย แผ่ซ่านจากปลายนิ้วเท้า ขึ้นมาที่ฝ่าเท้า ข้อเท้าและน่องทั้งสองข้าง รู้สึกถึงกล้ามเนื้อที่ค่อยๆ คลายตัวลง ความรู้สึกผ่อนคลายนี้กำลังเดินทางขึ้นมาอย่างช้าๆ ผ่านหัวเข่า ต้นขา สะโพก ปล่อยให้ความหนักและความตึงใด ๆ ที่สะสมอยู่บริเวณนั้น สลายหายไป สัมผัสถึงความเบาสบายที่เข้ามาแทนที่ จากนั้นให้ความรู้สึกผ่อนคลายนี้ เคลื่อนที่ขึ้นมาที่บริเวณลำตัว สู่แผ่นหลัง หน้าท้องและหน้าอก สังเกตการขยับขึ้นลงอย่างสม่ำเสมอตามจังหวะการหายใจของคุณ ปล่อยให้ทุกส่วนในลำตัวของคุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ความผ่อนคลายเคลื่อนตัวต่อไปยังแขนทั้งสองข้าง ไหล่ บ่า และต้นคอ บริเวณที่เรามักจะแบกรับภาระต่างๆ ไว้โดยไม่รู้ตัว วันนี้ขอให้คุณอนุญาตให้ตัวเองได้วางภาระเหล่านั้นลง ปล่อยให้มันไหลออกไปจากร่างกาย ให้กล้ามเนื้อถูกมัด บริเวณบ่าและลำคอ ได้คลายตัวลงอย่างสมบูรณ์ สุดท้าย ความรู้สึกผ่อนคลายอันแสนสบายนี้ ได้เดินทางขึ้นมาสู่ใบหน้า ปล่อยให้กล้ามเนื้อรอบดวงตาผ่อนคลาย ขากรรไกรคลายจากอาการขบเกร็ง หน้าผากเรียบเนียนไร้ริ้วรอยแห่งความกังวล รู้สึกถึงความสงบที่แผ่ปกคลุม ทั่วทั้งศีรษะ ในตอนนี้ร่างกายของคุณได้เข้าสู่สภาวะแห่งการพักผ่อนอย่างล้ำลึกแล้ว แต่จิตของคุณยังคงตื่นรู้และสดใส ณ ความสงบนิ่งตรงนี้ ผมอยากจะชวนคุณจินตนาการภาพท้องฟ้ายามค่ำคืน ลองนึกภาพว่าคุณกำลังยืนอยู่บนยอดเขาที่เงียบสงบ หรือนอนสบายๆ อยู่บนผืนหญ้านุ่มๆ ในคืนที่ฟ้าเปิดโล่งจนสุดสายตา เบื้องหน้าของคุณคือความมืดอันกว้างใหญ่ไพศาลของท้องฟ้ายามราตรี เป็นสีน้ำเงินเข้มที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ให้ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่และสงบนิ่งในเวลาเดียวกัน
ในความมืดนั้น คุณเริ่มมองเห็นจุดเล็กๆ ที่ส่องประกายระยิบระยับอยู่ไกลออกไป นั่นคือดวงดาว ดวงดาวนับล้านดวงกำลังปรากฏกายขึ้นเต็มท้องฟ้า บางดวงส่องแสงดวงตาอย่างมั่นคง บางดวงกระพริบวิบวับ ราวกับกำลังส่งสัญญาณทักทายมาที่คุณ มีทั้งกลุ่มดาวเล็กๆ ที่เกาะเกี่ยวกันอย่างน่ารัก และทางช้างเผือกที่พาดผ่านท้องฟ้าเป็นสายธารแห่งแสงอันงดงาม ลองใช้เวลาสักครู่ ดื่มด่ำกับภาพความมหัศจรรย์นี้ สัมผัสถึงความกว้างใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าคุณ ความกว้างใหญ่ที่ทำให้ปัญหาหรือความกังวลใจที่คุณเคยมี ดูเล็กลงไปถนัดตา คุณคือส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่นี้ และความยิ่งใหญ่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคุณเช่นกัน
ในขณะที่คุณกำลังจ้องมองดวงดาวเหล่านั้น ให้คุณลองเลือกดาวสักดวงหนึ่งที่คุณรู้สึกดึงดูดเป็นพิเศษ อาจจะเป็นดวงที่สว่างที่สุด หรือดวงที่กระพริบแสงอย่างมีชีวิตชีวาที่สุด เมื่อคุณเลือกได้แล้ว ให้คุณจินตนาการว่ามีลำแสงอันอบอุ่นและอ่อนโยน เดินทางจากดาวดวงนั้น พุ่งตรงลงมายังจักระที่เจ็ดหรือกลางกระหม่อมของคุณอย่างช้าๆ ลำแสงนี้คือพลังงานบริสุทธิ์จากจักรวาล เป็นพลังงานแห่งปัญญา ความรัก และความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด เมื่อแสงนี้สัมผัสกับร่างกายของคุณ คุณจะรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วศีรษะ และค่อยๆไหลผ่านลงมาทั่วทั้งร่างกายของคุณ แสงนี้กำลังเติมเต็มทุกอนูเซลล์ของคุณ ด้วยความรู้สึกสงบสุขและปลอดภัย ณ วินาทีนี้ ให้คุณค่อยๆพูดกับตัวเองในใจเบาๆว่า ฉันเชื่อมโยงกับจักรวาลในจิตใต้สำนึก พูดซ้ำอีกครั้ง ช้าๆ และชัดเจน ฉันเชื่อมโยงกับจักรวาลในจิตใต้สำนึก
รู้สึกถึงความหมายของคำพูดนี้อย่างแท้จริง คุณไม่ได้อยู่เพียงลำพัง คุณคือส่วนหนึ่งของโครงข่ายแห่งพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ปัญญาทั้งหมดของจักรวาลอยู่ในตัวคุณ ความแข็งแกร่งและความงดงามของดวงดาว ก็สะท้อนอยู่ในตัวตนของคุณเช่นกัน ให้คุณอยู่กับความรู้สึกเชื่อมโยงนี้สักครู่ หายใจเข้า รับเอาพลังงานจากจักรวาลเข้ามา และหายใจออก แบ่งปันพลังงานแห่งความสงบสุขของคุณกลับคืนสู่จักรวาล เราต่างเป็นหนึ่งเดียวกัน
ตอนนี้ แสงจากดวงดาว ยังคงอาบร่างกายของคุณไว้อย่างนุ่มนวล ความรู้สึกกังวล ความกลัว หรือความสงสัยใด ๆ ได้ถูกชะล้างออกไปจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงความว่างเปล่าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ ในความว่างเปล่านี้เอง คือพื้นที่สำหรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ คือพื้นที่ที่คุณจะสร้างสรรค์ความจริงในแบบที่คุณต้องการได้
เมื่อคุณรู้สึกว่าถึงเวลาอันสมควรแล้ว ให้คุณค่อยๆนำความรู้สึกตัวกลับมาที่ร่างกายของคุณอีกครั้ง เริ่มรับรู้ถึงปลายนิ้วมือและปลายนิ้วเท้า ขยับเบาๆ ให้ร่างกายของคุณกลับมาพร้อมกับความสำเร็จที่คุณสร้างไว้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีเหมือนที่คุณคิดไว้